สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโส ภะคะวา อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ วิชชาจะระณะสัมปันโน สุคะโต โลกะวิทู อะนุตตะโร ปุริสะทัมมะสารถิ สัตถา เทวะมะนุส หิเส สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ อุชุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ ญายะปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สามีจิปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ ยะทิทัง จัตตาริ ปุริ สุโหติตัง สุขโณ สุมุหุตโต จะ สุยิฏฐัง พรัหมจาริสุ ปทักขิณัง กายกัมมัง วาจากัมมัง ปทักขิณัง ปทักขิณัง มโนกัมมัง ปณิธี เต ปทักขิณา ปทักขิณานิ กัตวานะ ละภันตัตเถ ปทักขิเณ
พระพุทธรูปโบราณนะครับ ที่วัดถ้ำจะประดิษฐานอยู่ด้านในตรงกลางของปราสาท นี่แหละที่เดินทางขึ้นมาด้านบนนี้ก็เพื่อว่าจะมาสักการะบูชาพระพุทธรูปรูปนี้แหละครับ